อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้นะครับเอาแนวทางฮานอยมาแบ่งปันให้กับสมาชิกเหมือนเดิมนะครับผมนะ เมื่อวานนี้นะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะนะครับผม เมื่อวานนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับสำหรับแนวทางนะครับต้องขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี ที่ติดตามแนวทางด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาลุยกันต่อนะครับผมวันนี้มาลุยกันต่อเนาะ นะครับก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิป เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับผมแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนะครับให้ทุกคนกดเข้าไป นะครับผมกดเข้าไปแล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อน นะครับเพิ่มเป็นเพื่อนเสร็จแล้วก็แชทบอกน้องแอดมินนะครับผมเนาะ อ่ะ แนวทางของวันนี้ตามนี้เลยนะครับดูกันนะฮะผม ตามนี้นะครับแนวทางตามนอยวันนี้เรามาแก้มือนะครับผมวันนี้ฟันแปดกับหนึ่งเหมือนเดิม นะครับผม เหมือนเดิมครับสูตรมันได้ตัวเดิมสูตรมันได้ตัวเก่านะครับก็คือแปดกับหนึ่งนะครับผม รูดแปดกับรูดหนึ่งครับสายรูดนะครับผม ตัวเจาะนะครับแปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับผมสามตัวครับหกแปดสี่ ศูนย์หนึ่งเจ็ด หกแปดสี่ ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับผมตามนี้นะครับเน้นแปดสี่กับหนึ่งเจ็ดนะครับ วันนี้เน้นแปดสี่กับหนึ่งเจ็ดนะครับผมสูตรได้ตัวเดิมสูตรมันได้ตัวเก่าครับจะมาไหมวันนี้มาลุ้นกัน นะครับผม มาลุ้นกันครับสูตรได้ตัวเดิมแบบนี้ สูตรได้ตัวเดิมแบบนี้ มันเคยแตกนะครับผมสูตรได้ตัวเดิมแบบนี้มันเคยแตกนะครับทุกคนนะ คงจำได้นะครับผมเนาะอ่ะ แคปหน้าจอนะครับตามนี้เลยจะเข้ากลุ่มนะครับกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งน้องแอดมินนะครับผม เนาะ หรือ ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยนะครับผมเนี่ย ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง ไม่มีแอดนะครับผมไม่มีแอดนำหน้านะครับพิมพ์แค่ตัวเลขมาเลย พิมพ์แค่ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง แล้วก็ search หาเลยนะครับผมก็จะเป็น ขึ้นไลน์ ส่วนตัวของจานเองนะครับผมเนาะมาพูดคุยทักทายมาขอเข้ากลุ่มกันได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับตำนอยวันนี้เฮงๆปังๆกันทุกคนสวัสดีครับ